สบู่วิพาดา สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ีผิวสวยด้วยวิพาดา โฮเด้ง ลูกชิ้นโกเด้ง และลูกชิ้นโฮเด้ง
เฮีย
เอาอะไรดีครับ
เอาเส้นเล็กแห้งนะ
ได้
แต่อย่าลวกนะเดี๋ยวเปียก
ได้เดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ไปนั่งรอที่โต๊ะเลยครับ
จ้า
แล้วหนูแล้วเอาอะไรดี
เอาโครงไก่ในเนี้ย
ไปนั่งรอเลย
กินโครงไก่เหรอ โอ้โหทำไมไม่สั่งเขากินล่ะ
ดูแล
อ้าวพี่ชมพู่
เจอกันอีกแล้วนี่มานั่งกินอะไรเนี่ย
นี่ลูกชิ้นหมูโฮเด้งเขาอร่อยมากเลยนะขอบอก
เหรออุ้ยเดี๋ยวขอนั่งกินด้วยเฮ้ยนี่ฉันดูเรื่องแกมาด้วยสอบติดแอร์เหรอ
ใช่ฉันน่ะสอบติดแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าสอบติดเองน่ะเหมือนชีวิตเราน่ะอยู่บนเส้นได้
น่าเป็นห่วงเนาะ
เป็นห่วงฉันเหรอ
ห่วงเส้นได้อะ
เอ๊ะไม่ห่วงทำไมเส้นได้
นี่จะบอกอะไรมีแฟนเป็นฝรั่งแล้วนะ
อุ้ย
นี่ไม่อยากจะคุยล่าสุดนี่ร้องไห้ฮือแฮ่ฮือแฮ่ไม่ยอมกลับประเทศ
แสดงว่าฝรั่งคนนั้นรักแกมาก
หนูขโมยพาสปอร์ตเขา
แม่
ไปขโมยเขาทำไมบ้า
เอามาเปิดดูไง
เอานี
เฮีย่ได้ยังอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
หิวมากเลยเนี่ย
อยากกินด้วย
เส้นเล็กแห้ง
นี่โครงไก่
โอ้สั่งโครงไก่จริงด้วย
นี่เส้นเล็กแห้ง
ขอบคุณค่ะ ทำไมแข็งขนาดนี้ล่ะ
ก็บอกว่าเส้นเล็กแห้งไม่ต้องลวกไง
งั้นของฉันนะฉันเอา
ไม่ต้องพูดเลยขโมยลูกชิ้นเฮียใช่ไหมให้พุงอะ
โอ้นี่สะดือตุ่นฉันจ้า โอ้มองไงเป็นลูกชิ้น
เฮีย
ฮะ
กินไม่ได้อ่ะ
กินให้ได้สั่งเราต้องกินให้ได้
เฮียเอาโครงไก่มาให้มันจริงๆเหรอจ๊ะ
นี่ไงกำลังเปื่อยเลย